มาแล้วครับนี่ซื้อมาฝากเหมือนเดิมครับฝากอาจารย์กิตมาดูหน้างานใหม่อาจารย์กิตที่บ้านเนี่ย บ่อลูกที่สองครับบ้านเนี่ย บรรยากาศเที่ยงแดด มาหาลูกพี่ก่อนไม่ได้มา2 วันแล้ว โอ้ แค่เห็นแล้วก็หัวใจจะวายอีกแล้วอาจารย์ ขุดแบบมีน้ำอีกแล้วครับ ไปดูหน้างานกัน บริเวณนี้ก็เป็นเขาเนาะเนี่ยเขามีหินมีอะไรเยอะนะครับ แถวนี้ก็ปลูกปาล์มกันเนาะ เดี๋ยวเรา ลงไปทางนี้ดีกว่า ไปดูอาจารย์กิตสิมันมาเจอวันสองวันครับ พอดีติดธุระอยู่งานยุ่งๆมาดูจะเป็นอย่างที่ผมคิดไหมว่าสระตรงนี้มันจะมีแต่หินเนี่ย มันจะขุดเป็นสระได้ยังไง มาเบิ่งกันบัดเนี่ย โอ้ ลูกเพ่ ใครบอกให้มาขุดสระเนี่ย ขุดแต่หินตัวเนี่ย ปาดหน้างาน หลัก เนี่ยหลัก ขุดสระครับจากลกๆวันนั้นอ่ะ เรียบร้อยครับแฟนเติร์ดมาเนี่ย กับ Sany sy205c ปาด ใครให้มาขุดสระไม่มีดินอีกแล้วบาดเนี่ย โอ้ยตายตายตายอาจารย์เลย ขุดสระแบบนี้ ลำบากเลยอาจารย์ หน้างานครับ หินทั้งนั้นไม่มีดินเลย มันจะขุดเป็นสระได้ไงเนี่ยขุดแบบมีน้ำอีก งานไหนอาจารย์กิจก็เหนื่อยทุกงานเลยแบบเนี้ย เห็นสภาพแล้วใจจะขาด โอ้ ตายตายลูกพี่ ฟันคมคลิปเลย โอ้ มันใช่สายบอพิเกตเนี่ย จะขุดยังไงให้เป็นสระเนี่ย เอาเย็น <laughs> หินของแท้เราไปเก็บ ป๊อดอย่าบอกนะเอาหินมาตั้งคันนะ หาหมดแล้วไม่มีดิน <laughs> ไหนเอาไปเก็บไหนบอกว่าง่ายลงมาข้างล่างอะ <laughs> เห็นตลอดก็ขุดรอยเดิมไงครับพี่ มีแต่หินอะ อย่าบอกนะขุดไปน้ำไหลลงมาด้วยอะ สาหัสอีกเหมือนเดิมเหรอพี่เกียรติ
ตอน
ฮะ
ตอน
ดีไหมตั้งตอน <laughs> อย่าบอกนะลูกอีกลูกนึงก็เป็นแบบนี้อีกอะครับพี่
อีกลูกเล็กไป
ว่า
น่าจะง่ายไป
ตั้งแต่ถ่ายคลิปมายังไม่เห็นคลิปไหนที่ว่าขุดสาบโล่งๆปกติมันเพื่อนนะ โอ้ดูครับ ตั้งหินเป็นคันอาจารย์ได้แล้วเนี่ย แต่หินนี่น่าไปใส่หกล้อนะพี่กิตเนาะ ซื้อน้ำมาอยู่ข้าวเหนียวมากับไก่มาอยู่ไก่ย่างห้าดาวอ่ะ
กลับบ้านวันไหน
พรุ่งนี้ เช้าเลยอ่ะ เมื่อคืนเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูสุดๆ นี่ครับเอาน้ำเอาอะไรท่ามาส่งจานกิจแล้วโอ้ ลงมาจากเขาเนี่ยครับบริเวณนี้พี่น้อง เนี่ย ดูความสาหัสของอาจารย์กิจวันนี้ ขุดอย่างมีน้ำและมีแต่หิน จะตั้งคันยังไงจะทำยังไงมาดูกันคอยติดตามกันนะครับแต่ว่าสระลูกนี้กินหินครับไม่ใช่กินหมู กินหินอย่างเดียวเลย หมดจากคันนั้นตัดเขามามันก็มาใส่ตรงนี้ต่อเป็นหินต่อเอา เดี๋ยวค่อยเจอกันพี่น้องนะครับเอาน้ำเอาท่ามาส่งดูหน้างานแล้วน่าจะยากเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ เหนื่อย สวัสดีครับ